การวิ่งมาราธอน คนไม่ได้ซ้อมไม่จบนะครับจะบอกตลอดมาราธอนคุณไม่ต้องสนใจคุณจบเวลาเท่าไหร่เพราะว่าต้นทุนแต่ละคนไม่เหมือนกันลงมาจาก คนที่มันติดลบอะร่างกายแย่นี่คือสิ่งสำคัญที่ผมจะส่งพลังงานดีๆให้กับสังคม ผมเองก็เป็นนักวิ่ง พูดง่ายๆคือคือไม่ได้มาจากนักกีฬาลงมาจาก คนที่มันติดลบอะร่างกายแย่ผมเนี่ยเป็นคนทำงานนะผมไม่ได้วิ่งอย่างเดียว ออกมาวิ่งนะครับ แล้วทำให้โรคภัยหาย แล้วมันขยับไปเรื่อยๆฮะจนจบ World Marathon Major นี่คือสิ่งสำคัญที่ผมจะส่งพลังงานดีๆให้กับสังคมทุกคนมาทำได้การวิ่งมาราธอน คนไม่ได้ซ้อมไม่จบนะครับ ฉะนั้นอย่างน้อยคุณจบเวลาเท่าไหร่คุณถือว่าคุณชนะตัวเองชนะใจตัวเองสำคัญที่สุดผมจะบอกตลอดมาราธอนคุณไม่ต้องสนใจคุณจบเวลาเท่าไหร่เพราะว่าต้นทุนแต่ละคนไม่เหมือนกันไม่จำเป็นต้องวิ่งเท่าพี่นะ คุณแค่วิ่งจบคุณได้รับเหรียญกีฬาวิ่งคือเป็นกีฬาเดียวนะครับที่ทุกคนจบแล้วได้รับเหรียญคุณเข้าเส้นชัยก่อนเวลา cut off คุณได้เหรียญทุกคนมันคือความภูมิใจครับการวิ่งมาราธอนคุณไม่ซ้อมคุณไม่จบครับคุณไม่มีวินัยคุณไม่จบผลพลอยได้จากการที่คุณวิ่งมาราธอนเนี่ยมันคือสุขภาพล้วนๆเลย ผมได้มาเองครับผมถึงอยากส่งพลังงานดีๆเนี่ยคือรางวัล ของการที่เราทุ่มเทกับมันเรายอมเสียเวลาไปเดินห้างเรายอมเสียเวลาที่จะต้องมีความสุขเรามาเสียเวลาเพื่อการฝึกซ้อมอะครับ ผมต้องวิ่งกลางแดดเพื่อฝึก อันนี้คือรางวัลของชีวิตที่ผมได้มาแล้วก็ สุดท้ายผมสามารถส่งพลังงานดีๆให้กับสังคมได้ นี่คือเป้าหมายที่ผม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 มีความสุขในชีวิตนะครับการที่ผมทำให้คนไม่เคยวิ่งเลยนะกลับมาวิ่งแค่หนึ่งคนเนี่ยผมดีใจมากๆนะครับเพราะถ้าเขามาวิ่งหนึ่งคนเนี่ยเขาต้องชวนคนนู้นคนนี้มาวิ่งอีก ทุกวันนี้มีน้องๆ inbox มาตลอดว่า พี่นะผมจบมาราธอนแรกได้แล้วนะสนามนี้สนามนี้ผมก็โอ้ดีใจมากบอกได้วิ่งผมวิ่งได้เพราะพี่ มีมาตลอดทำให้เสร็จอย่างเงี้ยมันเป็นพลังงานที่ผมไม่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมต้องขับเคลื่อนต่อ เหรียญที่ผมเอามาวันนี้ผมจะบอกว่าปกติฝรั่งได้เหรียญพวกนี้เขาเข้ากรอบเข้าตู้หมดเลยแปะฝาผนังนะครับ ผมเนี่ย ให้ทุกคนสัมผัสได้หมดเลย ผมอยากส่งพลังงานให้คุณไม่ต้องอยู่ในกรอบผมไม่ผมไม่ใส่กรอบผมไม่ใส่แล้วฝรั่งงงนะแบบ เฮ้ยนฤพนธ์แบบอยู่แบบอยู่ได้ขนาดนี้ทำไมอยู่ไม่แบบทำดีๆเลยผมบอกไม่เป็นไรผมก็ใส่ถุงอย่างเงี้ยแหละ ใครมาสัมผัสผมว่าแบบเอาให้เต็มที่เลย มันพลังงานดีๆนะครับเขาได้สัมผัสเหรียญเขาได้เห็นเหรียญเห็นอะไรบางทีเหรียญผมจะถลอกเลยผมผมไม่นั่นเพราะว่ามันเป็นความภูมิใจผมอยู่แล้วแต่ว่าเหรียญนี่มันเป็นตัวบอกว่ามันเป็นพลังงานดีๆคนไม่เคยไปแล้วเห็นเงี้ยมันทำให้เขามีแรงไปฝึกซ้อม มีแรงไป นะฮะพยายามจะวิ่งมาราธอนให้ได้ เนี่ยพลังงานดีๆผมผมผมเลยแบบมีความสุขมากในการทำตรงนี้นี่คือเหตุผลสำคัญที่ผมอยากจะได้รอบสองด้วย